สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน บางท่านก็ส่งมาครบทั้งวันที่เดือนและ พ.ศ. เกิด บางท่านก็ส่งมาเฉพาะเดือนที่เกิดและ พ.ศ. ที่เกิดนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดเดือนพฤศจิกายน เกิดเดือนพฤศจิกายน 2509 ค่ะ ไม่ได้ระบุวันที่เกิดมา สอบถามมาว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายน 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ค่ะ ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วค่ะ ในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปี ในปีงบประมาณ 2569 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ค่ะ ตามระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะจ๊ะ ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหน เดือนถัดไป ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 หากท่านมีอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ในเดือนที่ท่านเกิด ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะจ๊ะ กลับมาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่ส่งเฉพาะเดือนเกิด ก็คือเกิดเดือนพฤศจิกายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนพฤศจิกายนค่ะ 2569 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนพฤศจิกายน 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2569 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจน แต่ถ้าหากท่านเกิดในวันที่ 1 นะคะ เคสนี้ไม่ได้บอกระบุวันที่มา แต่ถ้าหากท่านเกิดในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2509 ค่ะ ท่านก็ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ ค่ะ ได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป แต่ไม่ควรให้เกินเดือนตุลาคม 2569 นะจ๊ะ เพราะว่ากรณีที่เกิดในวันที่ 1 ค่ะ หากท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่ใช่เดือนธันวาคม 2569 นะจ๊ะ แต่จะเป็นเดือนพฤศจิกายนค่ะ 2569 เป็นต้นไปค่ะ ก็เป็นไปตามระเบียบเลย แต่ท่านส่งเฉพาะเดือนที่เกิดและ พ.ศ. เกิดมา ผอ.น้อยมีความจำเป็นต้องตอบให้เป็นสองเคสนะคะ สองประเภทสองอย่างกันนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนค่ะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารค่ะ เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีท่านต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหนค่ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ